ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ รับชมช่องดั้มซิ่งทรัพย์สิงห์ทองครับมื้อนี้มาเอามันเมียแล้วบาดนี้ มึงบาดนี้จักบาทบาดนี้ ไป แล้วรถไปขึ้นรถครับ เดี๋ยวไปเบิ้งครับว่าเหมือนจักบาท ขับซี่ขึ้นเลยขับซี่ขึ้นนะ ขับซี่ขึ้นบ้าน่ะขับซี่ ขับซี่ขึ้นบ้าน่ะ คือบ่ขึ้นซ่าซ่า เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นซ่าซ่าไหม เอาได้บ้าน เอาได้เสยอ่ะ ก็บ่ขึ้นซ่าซ่า แบนครับขึ้นให้ เอาลงเอาลง เออ ล็อกเบรกแล้วคัดเกียร์ไปพร้อม มึงก็ว่าขึ้นเกียร์โลเนาะ ซัดขึ้นด้วงด้วงกันเลยฮะ โล โล <laughs> ก็คือว่าขึ้นโลสองซะเด้ ว้าย เดี๋ยวว่าซี่อีกเทียครับ ไป มาลัดโซ่มาลัดโซ่กัน เอาดูมาลัดฟรีก่อนดิ เอานี่ก้อไว้จังซี่แล้วเอาตัวนี้ขวมให้พุ่นก่อน เอาตัวนี้ขวมเอาตัวนั้นโซ่หนึ่งตัวนึงขวมไปก่อน บ่ได้เอาเข่าตามันจังซี่ดิ เข่าช่องมันเลยไหมเอาออก ขัดจังซี่ไหมนี่ไหมขัดให้มันจังซี่ไหม ขัดเข้าไป เออนั่นละ เอาไปพูดเอาไปเกี่ยวเท่อันนั้นตัวนั้น เกี่ยวที่ข้ามตัวนั้นมัน ต้องรัดครับต้องรัด เดี๋ยวพาไปดูว่า กี่บาท ไม่รู้จะกี่บาท แต่น้องเขาบอกว่าประมาณ ที่แรกเขาประเมินไว้ 27,000นะ ทำไปทำมา 37,000 40,000นู่นแหละ 43,000ครับมีส่วนลดด้วย มันดีตรงมีส่วนลดนี่แหละ เราซื้อรถที่ไหนก็ซ่อมที่นั่นครับมันจะดีตรงส่วนลด เราจะได้ส่วนลด ตัวนี้ไปกอพุ่นเลย นี่ก็ เข้าไปอีกดึงเข้าไปอีก ดึงเข้าไปอีก เดี๋ยว นั่นน่ะดึงเข้าไป นั่นแหละเกาะมันนี่เกาะลวดเกาะมันนี่ เออหมุนไป หมุนเข้าหมุนออกมึงกันนะ เปลี่ยนทางเออ เออ ไปดูว่าเท่าไหร่ครับ ฮ่า เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ได้เสีย3ตัวครับ คันว่าซื้อรถกับมาซ่อมรถว่าได้เสียได้พี่น้อง <laughs> ผมสิแจ้งรายละเอียดสู่ฟังครับว่าหมดจักบาทครับพี่น้องพี่โอเสียปะ สักตัว ใส่ไปนะ ครับ นี่พี่น้อง บิลครับ ยอดทั้งหมดนะครับ 45,430 บาทครับผม นะครับค่าแรง1,600พี่น้องค่าแรงบ่แพงดอก ค่าแรง1,600ครับ บาทนี้รวมซ่อนรถ6,000กว่าพี่น้องเหลืออยู่38,000ครับ38,600 38,695 บาทพี่น้อง บาทนี้ หักลบมัดจำออก10,000ครับเหลืออยู่28,000ครับพี่น้อง สรุปว่าการซ่อมแค่นี้ผมซ่อมไปประมาณ38,695 บาทพี่น้องโอ้ยไปได้บทเรียนผมอ่ะ บทเรียนผม38,000พี่น้องเอ้ยเขียว กับบ่ฮอดนะครับพอดีผมสั่งเปลี่ยนอันนี้พี่น้อง ผมสั่งเปลี่ยนตัวนี้ครับชุดวาล์ว control พี่น้องครับ ขันทางวาล์ว control ออก14,000ก็จะบ่ถึงหรอกครับก็จะประมาณ20,000กว่าบาทนี่แหละ มันมีวาล์ว control ด้วยพี่น้องโอ้เห็นบ่ นี่ครับมันมีวาล์ว control ผมสั่งเปลี่ยนวาล์ว control นำนะครับขันบ่มีวาล์ว control ก็บ่ถึงดอกพี่น้องประมาณ20,000กว่าบาทนี่แหละ นะครับนี่แหละ มันก็เลยเป็น ยอดหลายนะครับเฉพาะฝานี่20,000นะพี่น้องชุดฝาไฮดรอลิก20,000 บาทลด 3,000 เหลือ17,000 บาทเด้อพี่น้อง เหลือ17,000 บาทครับนี่ละอ่ะบทเรียนเท่า อันนี้เป็นค่าน้ำมันล่างนะครับ น้ำมันเป็นเก่าน้ำเฮาดิ เป็นฉีดน้ำเฮาหมดสุบาทดิ อันนี้เฮาสิเมียไปบัดนี้ไปหาเงินบัดนี้ พาไปหาเงินพี่น้อง มีงานแล้วเด้บ่มีเด้มีงานแล้วเด้ คือห่างกับห่างเนี่ยถึง มันห่างน้ำหยังวะ มันสึกน้ำหยังนอ นะครับเอา นี่ชุด control ครับ ผมก็เพิ่งรู้นะว่า อะไรผลิตที่ประเทศอินเดีย นะครับ อ่ะ โอเคครับพี่น้องครับเฮ้าไปเดินทางกลับ ที่โอขึ้นแนวขึ้นรอลัดล่อกันเลย กลับบ้านครับทีนี้ จ๋อ สบายใจ นอนสบายใจเลยครับเตอร์พิว บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ